ตอนที่ห้า ทดสอบพลัง เห็นชัดว่าเทียนซี่ตงจงใจพูดให้โจวเหวินฟัง แต่โจวเหวินไม่รู้สึกโกรธแม้แต่น้อย สำหรับคนทั่วไป การทดสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ส่งผลต่อชีวิตในอนาคต ไม่ว่าใครก็ตาม ก็อยากทำเต็มที่ที่สุด สำหรับคนทั่วไป การทดสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นเรื่องที่ใหญ่ ที่ส่งผลต่อชีวิตในอนาคต ไม่ว่าใครก็อยากทำเต็มที่ที่สุด ไม่อยากปล่อยให้คนอื่นสร้างผลกระทบต่อคะแนนของตัวเอง เรื่องนี้มีความเกี่ยวโยงต่อการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ตลอดจนหางานดีๆหลังจากเรียนจบ รวมไปถึงโอกาสในการที่ได้เข้าสู่สังคมขั้นสูง ยิ่งไปกว่านั้น ความแข็งแกร่งของเพื่อนร่วมทีมยังส่งผลต่อความปลอดภัยในชีวิตของพวกเขา จึงไม่มีใครมองเรื่องนี้เป็นเรื่องล้อเล่น ต่อให้เป็นโจเหวิน ก่อนที่เขาจะได้รับโทรศัพท์มือถือปริศนาเครื่องนี้มา เขาเองก็อยากสอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดัง เพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น และไม่ถูกกลืนหายไปกับฝูงชน โจเหวินจึงเข้าใจเหตุผลที่เทียนซี่ตงพูดอย่างนี้ หลังจากเทียนซี่ตงพูดจบ ก็มองตรงมาทางโจเหวิน โดยที่ไม่ได้หันมองฟางลั่วซี ฟางลั่วซีมองโจเหวินพลางกล่าว ถึงแม้เจียงอี้จะเก่งมาก แต่ฉันคิดว่ายังไงโจเหวินก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด หลี่จื้อที่อยู่อีกด้านหนึ่งครุ่นคิดแล้วกล่าว พวกเราเชื่อใจสายตาของลั่วซีอยู่แล้ว โจเหวินมีความสามารถมากก็จริง แต่คะแนนในการทดสอบภาคปฏิบัตินี้มีความสำคัญต่อพวกเรามาก จำเป็นต้องรอบคอบสักหน่อย เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าโจเหวินไม่ว่าอะไร พวกเราอยากขอทดสอบนิดหน่อย หลังจากเห็นผลการทดสอบก็จะรู้ว่าโจเหวินเหมาะกับทีมของพวกเราหรือเปล่า หลี่จื้อพูดถูก ฉันเห็นด้วย เทียนซี่ตงชิงพูดก่อน ทดสอบยังไงเหรอ ฟางลั่วซีถามต่อ เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันถือว่าอ่อนที่สุดในบรรดาพวกเราสามคน ให้โจเหวินประลองกับฉันสักรอบ ถ้าเขาชนะฉัน ก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมทีมของเรา แบบนี้ไม่ถือว่ารังแกเขาใช่ไหมล่ะ เทียนซี่ตงชิงพูดก่อน ฟางลั่วซีไม่ได้พูดอะไรต่อ แค่มองไปทางโจเหวิน โจเหวินรู้ดีว่าตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องแสดงฝีมือแล้ว ไม่เช่นนั้นคงยากที่จะเข้าร่วมทีมนี้ได้ ถึงแม้เขาไม่ค่อยสนใจที่จะเข้าร่วมทีม แต่เขาก็อยากได้รับคะแนนที่ดีในการทดสอบภาคปฏิบัตินี้ ซึ่งทีมของฟางลั่วซีน่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของโรงเรียนมัธยมกุ้ยเต๋อ การร่วมทีมกับเขาจึงไม่ใช่เรื่องแย่อะไร ฉันไม่มีปัญหา แต่การประลองมีความเสี่ยงนะ ฉันไม่อยากให้ใครต้องบาดเจ็บ โจเหวินพยักหน้ากล่าว เถียนซี่ตงได้ยินแล้วหัวเราะ โจเหวิน ฉันรู้ว่านายฝึกฝนยานวิบากมาตลอด พลังกับร่างกายของนายต้องแข็งแกร่งมากแน่นอน แต่ความเร็วกลับไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนฉันก็ไม่อยากรังแกนาย เรามาตัดสินกันด้วยพลังว่าไงล่ะ เมื่อฟางลั่วซีได้ยินเถียนซี่ตงพูดอย่างนี้ ก็ถึงกับขมวดคิ้วเล็กน้อย วิชาอสนีบาตที่เทียนซี่ตงฝึกนั้น เป็นพลังลมปราณที่โดดเด่นด้านการปะทุพลัง อีกทั้งเทียนซี่ตงยังมี skill หมัดอัสนีที่เข้ากันได้กับวิชาอสนีบาต ถึงแม้หมัดอัสนีของเทียนซี่ตงจะอยู่แค่ชั้นหนึ่งเท่านั้น แต่นักเรียนมัธยมส่วนมากไม่มีโอกาสได้เรียน skill ด้วยซ้ำ การที่เขาจะได้ครอบครอง skill ทั้งยังเป็น skill ที่เข้ากับพลังลมปราณของตัวเอง นับว่าหาได้ยากมาก ฟางลั่วซีไม่รู้ว่าภูมิหลังของครอบครัวโจเหวินเป็นอย่างไร แต่เพียงดูจากโจเหวินที่ฝึกพลังลมปราณอย่างยานวิบาก โดยที่ไม่เคยซื้อผลึกเพื่อช่วยในการฝึกฝน ก็คาดว่าสถานะทางครอบครัวของเขาค่อนข้างลำบาก ไม่มีเงินซื้อแม้แต่กระทั่งผลึก แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อผลึก skill ที่ราคาแพง อีกทั้งตอนที่โจเหวินสู้กับอันจิ้ง ก็ไม่เห็นเขาใช้ skill อะไรออกมา ฟางลั่วซีเม้มปากแต่ไม่ได้พูดอะไร เพียงคิดในใจว่ารอดูโจเหวินจะรับมือยังไงก่อนแล้วกัน แล้วจะประลองพลังกันยังไงดี โจเหวินมองเถียนซี่ตง พลางถามถึงแม้โรงเรียนจะมีเครื่องวัดพลังอยู่ แต่ตัวเลขพวกนั้นจะมีความหมายอะไรเล่า พวกเรามาใช้หมัดชนกันดีกว่า สุดท้ายใครถอยก็ถือเป็นฝ่ายแพ้ เถียนซี่ตงหรี่ตากล่าว ใช้เครื่องวัดพลังโรงเรียนเถอะ โจเหวินคิดแล้วกล่าว ทำไม กลัวฉันจะทำนายบาดเจ็บเหรอ เถียนซี่ตงเบะปากกล่าว โจเหวินยิ้มโดยที่ไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาแค่กลัวว่าตัวเองจะเผลอสังหารเทียนซี่ตงภายในหมัดเดียว เรื่องที่เทียนซี่ตงมี skill หมัดอัสนีเป็นเรื่องที่คนในโรงเรียนต่างรู้กัน เกรงว่าอาศัยเพียงพลังหมัดอย่างเดียวคงไม่สามารถเอาชนะเขา แต่ถ้าโจเหวินใช้หมัดเฮอร์คิวลิส เกรงว่าจะทำให้ทั้งแขนและร่างกายของเทียนซี่ตงแหลกสลาย ก็ได้ในเมื่อนายกลัว ถ้าอย่างนั้นก็ใช้เครื่องวัดพลังละกัน เทียนซี่ตงกล่าวอย่างเสียดาย ทั้งสามชั้นปีของมัธยมปลาย ครูและนักเรียนทุกคนต่างมองโจเหวินเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของโรงเรียนมัธยมกุ้ยเต๋อ เทียนซีตงคงไม่ยอมรับแน่นอน และหวังว่าจะเอาชนะโจเหวินเพื่อพิสูจน์ตัวเอง นี่เป็นความปรารถนาเล็กๆภายในใจของเหล่านักเรียนหัวกะทิในโรงเรียนมัธยมกุ้ยเต๋อ แต่หลังจากโจวเหวินถูกอันจิ้งเอาชนะด้วยกระบวนท่าเพียงกระบวนท่าเดียว ความปรารถนานี้ก็จางหายไปไม่น้อย อย่างไรก็ตาม ในเมื่อมีโอกาสเอาชนะโจวเหวิน เทียนซี่ตงก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกคาดหวังและตื่นเต้นอย่าง อย่างไรเสีย โจวเหวินก็เคยถูกยกย่องให้เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งโรงเรียนมัธยมกุ้ยเต๋อ สิ่งเดียวที่ทำให้เทียนซีตงรู้สึกเสียดาย ก็คือเขาไม่สามารถเอาชนะโจวเหวินด้วยมือของตัวเองเหมือนกับอันจิ้ง ทำได้แค่โค่นเขาผ่านคะแนนที่ได้จากเครื่องวัดพลังเท่านั้น ตอนนี้ยังเป็นช่วงพักเที่ยง ไม่มีนักเรียนอยู่ในห้องอุปกรณ์ ส่วนอวีซิวไปกำลังตรวจสอบอุปกรณ์ทีละชิ้นด้วยตาของตัวเองตามปกติ เพื่อดูว่ามีอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายหรือไม่ จะได้ส่งซ่อมได้ทันเวลา ทันทีที่วีซิวไปนั่งลงในเครื่องวัดพลังลมปราณที่ลักษณะคล้ายกระสวยอวกาศ ก็ได้ยินเสียงประตูอุปกรณ์ถูกเปิดออก ก่อนจะมีคนเดินเข้ามา ใครเข้ามาที่นี่ในเวลาพักเที่ยง อวีซิวไปมองผ่านช่องสังเกตของเครื่องวัดพลังลมปราณไปด้านนอก และต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าคนที่เข้ามาคือฟางลั่วซี เทียนซี่ตง หลี่จื้อกับโจวเหวิน นักเรียนทั้งสี่คนนี้ แทบจะกล่าวได้ว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะแห่งรุ่น ที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมกุ้ยเต๋อ ถ้าไม่นับรวมโจวเหวินที่ปล่อยตัวให้ตกต่ำ สามคนที่เหลือก็ล้วนมีโอกาสเป็นบัณฑิตที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ พวกเขาสี่คนเดินเข้ามาในห้องอุปกรณ์ อีกทั้งในกลุ่มนั้นยังมีโจวเหวินอยู่ด้วย สิ่งนี้ทำให้หวีซิวไปประหลาดใจอยู่เล็กน้อย ไม่รู้ว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่ สี่คนเหรอ หรือว่าพวกเขาทั้งสี่คนจะตั้งทีมเพื่อเข้าร่วมการทดสอบภาคปฏิบัติ แต่ด้วยสถานภาพในตอนนี้ของโจวเหวิน ทำไมพวกฟางลั่วซีถึงตั้งทีมกับโจวเหวิน อวีซิวไปเริ่มตื่นเต้น เขายังคงนั่งอยู่ในเครื่องวัดลมปราณโดยที่ไม่ยอมออกมา หวังจะดูว่าพวกเขาจะมาทำอะไรกันแน่ ใครจะเริ่มก่อน ฉันหรือนายดี เทียนซี่ตงเดินไปที่ตรงหน้าเครื่องวัดพลัง แล้วหันกลับไปมองที่โจวเหวิน ยังไงก็ได้ โจวเหวินกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ยังไงเสียแต่ละคนก็มีโอกาสตั้งสามครั้ง คนที่ได้คะแนนสูงสุดจะเป็นฝ่ายชนะ ใครเริ่มก่อนก็เหมือนกัน งั้นฉันเริ่มก่อนเลยแล้วกัน เทียนซี่ตงพูด แล้วเดินไปตรงหน้าเครื่องวัดพลัง เทียนซี่ตงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ใช้งานวิชาอสนิบาต ก่อนจะรวบรวมพลังแล้วต่อยเข้าไปที่แผ่นรับแรงกระแทกของเครื่องวัดพลัง แผ่นรับแรงกระแทกทำมาจากโลหะเจือ และมีระบบไฮดรอลิกอยู่ด้านหลัง เมื่อได้รับแรงกระแทกในระดับต่างๆ แผ่นรับแรงกระแทกจะถอยหลังพร้อมกับแสดงตัวเลขขึ้นมาบนหน้าจอ เมื่อเถียนซี่ตงต่อยเข้าไป ตัวเลขบนหน้าจอก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทันที จนกระทั่งถึงเลขเจ็ดจนหยุดลง ครั้งนี้เถียนซี่ตงยังไม่ได้ใช้หมัดอัศนี เขาค่อนข้างพึงพอใจที่ได้เจ็ดแต้มโดยที่อาศัยเพียงแรงของตัวเอง เพราะคะแนนเจ็ดแต้มถือว่าอยู่ในระดับยอดสำหรับนักเรียนมัธยมปลายแล้ว